สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำชุดแคชเชียร์ร้านอาหาร Safe Safe Eat ใช้งานง่ายราคาประหยัด เดี๋ยวเราไปรับชมการทำงานของ Safe Safe Eat กันครับ อันดับแรก ในส่วนของตัวโปรแกรมสามารถเลือกรายการอาหารแล้วกำหนดโต๊ะได้ว่าโต๊ะไหนมานั่งทาน เมื่อกำหนดโต๊ะออเดอร์ก็จะถูกส่งไปที่ปรินเตอร์ครัว เพื่อให้พ่อครัวจัดเตรียมอาหาร เมื่อกำหนดโต๊ะส่งออเดอร์เข้าครัวเรียบร้อยแล้ว เมื่อเลือกเมนูเปิดตั๋วจะมีโต๊ะที่ค้างไว้เพื่อรอการเช็คบิลชำระเงิน และในใบออเดอร์สามารถกำหนดได้ว่าเสิร์ฟที่ร้าน สั่งกลับบ้าน หรือจัดส่งสินค้า และยังสามารถระบุออเดอร์โน้ตบนรายการอาหารได้ตามต้องการ ยกตัวอย่างเช่น เผ็ดน้อย ไม่ใส่ผงชูรส สามารถใช้มือถือในการรับออเดอร์ลูกค้าแล้วทำการส่งออเดอร์เข้าห้องครัวได้เช่นกันครับ ในส่วนของขั้นตอนการชำระเงิน เราสามารถเลือกวิธีการชำระเงินได้หลายแบบ เช่น เงินสด พร้อมเพย์ Grab Line Man Robin Hood Foodpanda หรือวิธีการชำระเงินอื่นๆ เพื่อบันทึกยอดเงินในโปรแกรม มีรายงานการขายครบ รองรับ Delivery ทุกแอป สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook Quick POS Line ID @QuickPOS หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 021147498 ต่อ 1 ฝ่ายขายครับ